ดูภาพช้านะครับจังหวะครอสซ้ายของ นักมวยฟิลิปปินส์ไมเคิลโดนเหมือนกันครับทางด้านของสุริยันแต่ว่าซ้ายตบคืนแล้วมีขวาจิ้มสวยๆนะครับ
ขอบคุณบริษัทมาสลับจำกัดนะครับผู้ผลิตจำหน่ายพาราแคปครับ และมาชบามเนสกาแฟครับนิเวลฟอร์เมนและลูกอมโกปิโก้
ลุ้นกันต่อนะครับยกสี่ โอ้โหหนึ่งสองอ่าแล้วครับหน้าแดงเป็นลูกตำลึงแล้วครับไมเคิล จากฟิลิปปินส์ เจอกับสุริยันนี่เดินเกมละเอียดแล้วก็มีหมัดฉกที่ค่อนข้างจะแม่นแหละครับครึ่งปากครึ่งจมูกนี่แดงกลับไปหมดแล้วครับ
มันเริ่มจะลื่นไหลแล้วนะครับสุริยันเริ่มเข้าฟอร์มเดิมนะครับดูครับจังหวะออกหมัดยับแล้วขวาเนี่ยออกได้สวยงามลื่นไหลแล้วครับวันนี้โรดิเกวสชักจะหนักจะโอ้ย
แม่ปกหูครับคุณสัญชัยหูแทบดับครับลูกนี้
อ่า สุดเลยนะครับเมื่อสักครู่แม่
ครับ นี่ถือว่าเป็นลูกเก่งของรุ่นพี่อย่างวีรพลครับลักต่อยอย่างนี้นะครับต่อยแม่นมาก ฉกต่อยลักต่อยครับ คู่ต่อสู้อาจจะพะวงหมัดหน้าแหละครับใช้ซ้ายบ่อยๆแล้วงงครับ พอได้จังหวะก็ทิ้งขวาแรงๆครับ
วันนี้สุริยันมา มีความมุ่งมั่นมากนะครับแล้วก็แต่ละหมัดนี่เน้นครับดูครับซ้ายกระแทกอีกแล้วหมัดหน้า หมัดหน้าก็ฉกสวยเลยนะครับ
โอ้โหแลกกันครับเอาครับต่างคนต่างครอสสั้นๆใส่กันตัวแข็งยังกระหินครับสุริยัน
โอ้
มีความแข็งแกร่งมากครับนักมวยค่ายนี้ ฟิตซ้อมบำรุงถึงครับ คุณสุรชาติจับเป้าเองเช้าๆคุมวิ่งเองครับ ถือว่าเป็นโปรโมเตอร์อีกคนหนึ่งที่มีร่างกายแข็งแรงมากครับ มีความสุขกับการ train มวยครับคุณสัญชัย
ครับ เป็นคนจับเป้านำวิ่งเองนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าถึงเวลาก็มาแก้เกมด้วยช่วยเกม
โอ้โหตัดซ้ายสวยนะครับลูกนี้ย่อและตัดสองหมัดครับเบิ้ลเบิ้ลเลยครับ อ่าครับเริ่มจะเข้าทางสุริยันแล้วครับพอขยับคู่ต่อสู้ขยับนี้กระแทกก่อนเลยครับ
วันนี้ถ้าน็อกได้เนี่ยสอบผ่านเลยนะครับสุริยัน ไม่มีใครน็อกไมเคิลโรดิเกวสได้ครับในเมืองไทย ดูครับ
การแถลงข่าวคุณปรีชาจตุรงค์เสรีกุลนั้นบอกว่าจะผลักดันให้ชิงแชมป์อีกครั้งหนึ่งครับในเร็ววันนี้แหละครับ วันนี้ในฐานะประธานอำนวยการจัดการแข่งขันก็มานั่งลุ้นมานั่งเชียร์อยู่ด้วยครับ
แม่โอ้โหตัดลำตัวครับทางด้านโรดิเกวส แม่ล้วงลำตัวได้เหมือนกัน โอ้ยมาเป็นชุดเหมือนกันเลยครับเริ่มจะได้เหมือนกันนะครับทางด้านโรดิเกวส
ถือว่าหมัดหน้าดีนะครับรายนี้โดนขวาอีกทีหนึ่ง
โอ้ย
กระเด้งมาแล้วก็วิ่งเข้าใส่ครับอ่าครับหมดยก ดูภาพช้าๆชัดๆกันก่อนนะครับดูจังหวะหลอกยืดตัวแล้วก็กดด้วยท้องครับ ขวากระแทกเข้าไป แล้วตามด้วยหนึ่งสองครับ แม่นแรงเร็วคมนะครับสุริยันสรุ่งวิสัย
ขอบคุณบริษัทสามมิตรกรีนพาวเวอร์จำกัดโดยสุยุทธโพสีสุขนะครับบริษัทเจริญสุขบริษัทหุ้นชิวจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายคณะสกัดสมเกาหลีตังกุยจับกาปันฟันคู่ผลิตภัณฑ์เอว่าโดยนายพิชัยกิติธิครับกรรมการผู้จัดการ
อยู่กันในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ถล่มพลังโลกต้านภัยยาเสพติดครับที่ศูนย์การค้ามีนบุรีตลาดเก่านะครับนครหลวงโปรโมชั่นแล้วก็ช่องเจ็ดสีครับถ่ายทอดให้แฟนๆได้ติดตามกันจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้คู่มวยอัดแน่นทุกทั้งรายการเลยครับ
นอกจากคู่สุริยันนะครับคู่เอกนี่น่าสนใจมากนะครับศรีสะเกษพบกับเลีโอเนลมักดูรันนะครับ นักมวยที่ว่ากันว่าถ้าอยู่เมืองไทยเป็นแชมป์โลกไปแล้วครับ เราจะไปอยู่ฟิลิปปินส์เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวได้ดูแน่ครับ
ได้เวลาเช็คบิลหรือยังครับสุริยันแม่แต่ว่าทางด้านของ โรดิเควสนั้นเหนียวเหลือเกินครับ เกร็งลำตัวยกท่อนแขนบล็อกหมัดเอาไว้ครับ แล้วมีซ้ายหน้าคอยกระแทกสวนทำลายจังหวะ
แม่ จังหวะนี้ต้องระวังศีรษะโอ้ยนี่โดนแม่สวยจริงครับหมัดหน้าสุริยันกระแทก
โอ้ยซ้ายโดนครับทางด้านของโรดิเควส เอาละครับเดินเร็วขยับเร็วแล้วครับ มีโอกาสหงายท้องมีโอกาสนับน็อกแล้วครับอย่างนี้ เร่งเครื่องแล้วครับสุริยัน
โอ้ยสุริยัน แม่ต้องเริ่มเครื่องร้อนเลยนะครับดูครับหมัดหน้าฉกเข้าไปอีก ฉกยับได้สวยงามนะครับ
เวลากระแทกมันหน้าก็จะสืบเท้าเข้าไปด้วยครับ กลายเป็นสองแรงบวกครับกระแทกส่งเข้าไปนี่ครับขยับเท้าพอหมัดออกครับ กลายเป็นสองแรงบวกแล้วมีขวาเติมเต็มครับ
ดูการออกหมัดของสุริยันนี่รุนแรงมากเก่านะครับ กลับมาภาคนี้นี่
เนื้อตัวน้ำหนักนี่ฟูฟ่องโอ้ยแต่ว่าโดนหมัดหงายอ้าวโดนขวาเหมือนกันครับ
อุ้ย โอ้โห แม่ ไมโรดิเกวสยังอันตรายนะครับเมื่อสักครู่อัปเปอร์คัตนี่เต็มๆนะครับสุริยันโดนสอยเข้าไปเนี่ย
ไม่แกร่งจริงนี่ลำบากครับเอาละครับหมดยกครับ ดูจังหวะที่ประหมัดกันบนสังเวียนนะครับแลกกันสนุกครับมวยคู่นี้ เราแม่นเขาหนัก ดูครับฮุกซ้ายของสุริยันพัฒนาดีวันดีคืนครับ
ขอบคุณสีหน้านะครับสีคิงคอบราสีโป้ด้วยคุณกระจรศักดิ์ศักดาพงศานุรักษ์ครับบริษัททวินสเปเชียลจำกัดครับโดยคุณณรงค์ว่องมนต์การ
ได้เวลาแล้วครับสุริยันสอรุ่งวิสัย ทีมงานเสียป๊อบคุณโชคชัยพิสิทธิ์พุทธินันท์วีรพลนครหลวงโปรโมชั่นแล้วก็คุณสุชาติบอกให้ขยับให้เร็วครับ โชว์ให้เข้าตาครับนี่ครับหนึ่งสองจิ้มเข้าไป ได้แล้วไม่เสียครับมวยสากลอาชีพ แม่ไมเคิลโรดิเควสนี่ต้องยอมรับคุณสัญชัยเหนียวแน่นนะครับรายนี้
ครับ โอ้โหทั้งเหนียวแล้วก็ไม่มีใครน็อกเขาได้นะครับในเมืองไทยเนี่ย ถึงตลอดที่ชกมาก็แพ้ไม่ครบยกแค่ครั้งเดียวก็เป็นการแพ้แบบแตกไม่ใช่ว่าการแพ้โดนน็อกนะครับ
ดูระบบการป้องกันตัวของเขาครับข้อดี เราดูสองแบบนะครับดูเกมรุกของสุริยันดูเกมรับของ ไมเคิลโรดิเควส ซ้ายหน้าเราทำลายจังหวะได้ดีกว่าครับ แล้วพอมีจังหวะก็ทิ้งหลักสูตรจู่โจมครับนี่ครับขวาทิ้งเข้าไปครับ
โอ้ยแหมก้มต่ำเลยนะครับแหมย่อตัวต่ำมากครับทางด้านไมเคิลโรดิเกวสครับ โรดิเกวสขยับ มากลางเวทีครับแสงก็โยกนะครับคอยหาช่องหามุม อุ้ยแหมขวาสวนมาครับโรดิเกวส
กะบวกแล้วนะครับฟิลิปปินส์รายนี้โอ้ยโดนคืนครับซ้ายหน้ากระแทกทะลุกาดเลยครับ โอ้สวยครับขวาทิ้งเข้าไป สะใจแฟนๆแล้วครับอย่างนี้ พี่น้องชาวมีนบุรีเริ่มจะส่งเสียงเชียร์แล้วครับ มันไม่มันอยู่เสียงอยู่ที่เสียงเชียร์ครับคุณสัญชัย
โอ้โหดูครับตอนนี้เกมเริ่มเดือดนะครับทางด้านสุยัน เครื่องร้อนนะนี่ออกเป็นชุดนะครับ ขยับขยับเข้ามาครับโอ้ยสายสวยครับ มาโรดิเกวสชุดนี้โต้มาไม่โดนครับสุยันยกหลบได้หมด
แฟนๆบอกให้เดินเร็วๆครับ สั่งให้เดินเร็วแล้วครับ ไม่ยอมเหมือนกันครับไมเคิล พยายามจะแลก สู้กันมาถึงยกสุดท้ายแล้วนะครับยกที่หก โอ้โหดูทำท่าจะกดไม่ลงอ้าวลำบากครับหมดยกก่อนครับเดี๋ยวกลับมาดูไฮไลท์รวมทั้งหมดครับเท้า ประกาศ ไปดูภาพช้าก่อนครับไฮไลท์รวมๆทั้งหมดทีมงานนครหลวงโปรโมชั่น คุณสุรชาติช่องเจ็ดสีครับ คัดช็อตเด็ดๆมาครับจิ้มหนึ่งสองเข้าไปครับ สวยงามครับชุดนี้ของสุริยันสอรุ่งวิสัย และดูโรลิเควสครับเกรงให้ต่อยก่อนครับหลังจากนั้นก็มีจังหวะสวยโต้งามๆเหมือนกันครับนี่ต่างคนต่างล้วงล่างครับ แล้วดูเบิ้ลหมัดซ้ายหน้า speed หมัดแรงแม่นมากครับ โดนคืนครับ สงครามกำปั้นบนเวทีนั้นสนุกตื่นเต้นนะครับคู่นี้ เรานั้นได้ความรุนแรงได้ความชัดเจนครับนี่ครับ โดนไปหลายชุดแต่ว่ายังปักหลัก ยืดเยื้ออยู่ได้จนครบกำหนดหกยกนะครับนี่เป็นคู่เปิดหัวนะครับแฟนๆในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ถล่มบัลลังก์โลกต้านภัยยาเสพติด โอ้โหดูขวาจิ้มครับ นี่ครับไฮไลท์สนุกสนุกที่ผ่านมาครับช่วงนี้พักชมโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมา